สังคมดำรงอยู่ได้ด้วยการกระทำประโยชน์เกื้อกูลกัน และทุกคนที่อยู่ร่วมกันย่อมเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ประโยชน์ บัณฑิตในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม และเป็นบุคคลที่สังคมยอมรับในความรู้ความสามารถ จึงควรประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์แก่สังคมทุกเมื่อ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏ ณ อาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันขึ้น สิบ ค่ำเดือน สาม ปีชวด และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง การจัดการขยะช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่จะพัฒนาตนเองได้การศึกษาที่แท้จริงจึงเป็นกระบวนการพัฒนาตัวเองจากการตั้งคำถาม ปฏิบัติเพื่อค้นหาคำตอบด้วยตัวเอง ดังนั้นครูจึงไม่ใช่ผู้สอน แต่เป็นเสมือนผู้ร่วมทางที่จะช่วยประคับประคองนักเรียนไปบนเรือลำเดียวกัน ในวันนี้รายการสยามานุสติขอนำเสนอเรื่องราวของครูกับนักเรียนที่โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์โรงเรียนทางเลือกที่สอนให้เด็กฉลาดผ่านความเข้าใจโลกทั้งภายนอกและภายในตัวเองค่ะ โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยครูวิเชียรชัยบัง ด้วยวัตถุประสงค์ในการเป็นโรงเรียนตัวอย่างที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อพัฒนาความเป็นมนุษย์ให้ทุกคนโดยเท่าเทียมกัน โรงเรียนที่ร่มรื่นไปด้วยไม้ใหญ่แห่งนี้ มีรูปแบบการสอนฉีกไปจากแนวคิดเดิมทางการศึกษาเพื่อสร้างระบบปัญหาการศึกษาที่ยั่งยืนและเท่าเทียมสำหรับทุกคน ที่นี่เป็นโรงเรียนเอกชนที่ไม่เก็บค่าเล่าเรียน งบประมาณดำเนินการส่วนใหญ่มาจากเงินบริจาค กิจกรรมหารายได้ของโรงเรียน และรับนักเรียนด้วยการจับฉลาก ไม่วัดจากความสามารถหรือข้อสอบ โดยเด็กส่วนใหญ่มาจากครอบครัวชาวไร่ชาวนาในพื้นที่ การจัดการศึกษาของโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม เน้นพัฒนาความเป็นมนุษย์และศักยภาพของผู้เรียนอย่างสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ โดยสอนให้นักเรียนมีทักษะในการใช้ชีวิต การประกอบอาชีพ พึ่งพาตนเองได้ มีจิตสำนึกในการช่วยเหลือผู้อื่นและพัฒนาสังคม เมื่อสำเร็จการศึกษา นักเรียนทุกคนจะรู้จักตัวเอง สามารถคิดวิเคราะห์และมีทักษะแก้ปัญหาต่างๆอย่างเป็นระบบ ตารางเรียนในแต่ละวันของโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา ประกอบไปด้วยการเสริมสร้างปัญญาในทุกเช้า เด็กๆจะได้ทำกิจกรรมจิตศึกษา เพื่อสร้างการตระหนักรู้ของเด็ก ให้ตื่นด้วยการฝึกสติ ฝึกให้รู้ตัว เท่าทันอารมณ์ ควบคุมตัวเองได้ เห็นคุณค่าของสรรพสิ่ง และน้อมนำสิ่งที่ดีงาม เข้าไปสู่จิตใต้สำนึก และเป็นการปรับคลื่นสมองของเด็กๆ ที่เพิ่งวิ่งเล่นมา ให้อยู่ในสภาวะคลื่นสมองต่ำ เพื่อความพร้อมในการรับข้อมูล ซึ่งส่งผลต่อความจำและการเรียนรู้ หลังกิจกรรมจิตศึกษา ก็มาสู่การเสริมสร้างปัญญาภายนอก ช่วงเช้าในห้องเรียนรูปหกเหลี่ยม ที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันปัญหาเด็กหลังห้อง เด็กๆจะได้เรียนรู้วิชาทักษะพื้นฐานภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และคณิตศาสตร์แบบองค์รวม เช่น ภาษาไทย เรียนรู้ผ่านวรรณกรรมที่เหมาะสมกับเด็กแต่ละวัย ภาษาอังกฤษ เน้นการสื่อสารผ่านวรรณกรรมต่างประเทศ ส่วนคณิตศาสตร์ เรียนรู้ผ่านความเข้าใจ ไม่เร่งหาคำตอบ แต่เน้นการเขียนแผนภาพ วางแผนการแก้ปัญหา โดยครูเป็นหัวใจในฐานะผู้สนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้ จากนั้นในช่วงบ่าย เด็กๆจะได้เรียนรู้ด้วยกระบวนการ พี บี แอล หรือ Problem Based Learning พี บี แอล เป็นรูปแบบการจัดการศึกษาที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง บูรณาการหลากหลายศาสตร์วิชาเข้าด้วยกัน อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติและการเรียนรู้ของสมอง โดยใช้ keyword สามคำในการสร้างกระบวนการ คือ Play คือการเรียนรู้ผ่านปฏิบัติการจริง เช่น ในแบบเรียนสอนว่าจากกล้าต้นเล็กจะค่อยๆเติบโตออกรวงเป็นต้นข้าว แต่โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาให้เด็กทำนาปลูกข้าวในท้องนาเลย และให้เด็กๆดูแลนาข้าวของตัวเอง ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสิ้นสุด เขาจะได้สังเกต เรียนรู้ และติดตามผลอย่างต่อเนื่อง Talk คือการแลกเปลี่ยนสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงกับเพื่อนและครูผู้สอน เพื่อต่อยอดความคิดให้กว้างไกลขึ้น ซึ่งจะนำเด็กๆไปสู่การตั้งคำถาม และการหาคำตอบต่อไปอย่างไม่มีสิ้นสุด และ Learn คือการวิเคราะห์ข้อสงสัยของตัวเองอย่างเป็นระบบ ในการหาคำตอบเพื่อแก้ไขปัญหา โดยมีครูเป็นผู้ช่วยแนะแนวทาง กระตุ้นการเชื่อมโยงสิ่งที่เด็กรู้อยู่แล้ว และสิ่งที่เด็กไม่รู้ สู่การค้นหาคำตอบในการแก้ไขปัญหา ตั้งแต่เริ่มแรก โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาเป็นโรงเรียนต้นแบบในชนบทที่สอนเด็กให้ใช้ความคิดและเหตุผลมากกว่าการท่องจำ โดยได้ทุนสนับสนุนจากมูลนิธิเจมส์คลาร์ก ซึ่งครูเป็นตัวกลางที่สำคัญที่สุดในการหล่อหลอมให้เด็กได้เติบโตขึ้น บนระบบความคิดแบบใหม่ที่มีความรู้ความเข้าใจโลกทั้งภายนอกและภายในตัวเอง ดังนั้นครูเองก็ต้องเปลี่ยนทัศนคติและความเข้าใจที่มีต่อเด็กใหม่เช่นกัน ครูต้องเปิดใจที่จะรอรับการเรียนรู้ของเด็ก ฝึกให้เด็กรู้จักตั้งคำถาม แก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ และกล้าที่จะแลกเปลี่ยนความคิดของตัวเองกับคนอื่น ที่นี่จึงมีกระบวนการพัฒนาครู ผ่านชุมชน การเรียนรู้วิชาชีพ ซึ่งเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกัน ระหว่างครูในโรงเรียน เครือข่ายกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ โดยมีฐานข้อมูลออนไลน์ที่ให้ครูทุกคนสามารถเข้าไปจัดทำแผนการสอนได้ ซึ่งจะเปลี่ยนโครงสร้างตารางเรียนใหม่จากรายวิชาเป็นโมดูล เพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมครูเป็นอย่างแรก เปิดโอกาสให้ครูแต่ละคนหันหน้าเข้าหากัน เพื่อช่วยกันทำงานเป็นทีม เมื่อครูรู้สึกถึงการยกระดับความรู้ความเข้าใจของตนเอง ต่อสิ่งที่จะสอนให้เด็กๆ รู้สึกถึงทักษะการจัดการเรียนการสอนที่พัฒนาขึ้น ครูก็จะมีความภาคภูมิใจในวิชาชีพ และรู้ว่าบทบาทของตัวเองสำคัญอย่างไร ท่านผู้ฟังคะ ต้องขอขอบคุณความมุ่งมั่นพยายามของครูวิเชียร ชัยบัง ครูใหญ่ รวมไปถึงครูทุกคนของโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา ที่กล้าลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเอง และจิตวิญญาณของความเป็นครู ที่ต้องการสร้างการศึกษาที่มีคุณภาพและเท่าเทียมให้กับเด็กๆ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ของปี หรือวันที่ ยี่สิบสี่ ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก สามร้อยสี่สิบสอง วันในปีนั้น วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันเก้าสิบเก้า เกิดแผ่นดินไหวครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า แปดแสนสามหมื่น คน ที่มณฑลฉานซี ประเทศจีน วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ประเทศไทยได้จัดตั้งศาลคดีเด็กและเยาวชนขึ้นเป็นครั้งแรก พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพ